คน เราเนอะต้องสู้กับไอ้พวกนี่แล้วล่ะไอ้พวกสัตว์เราต้องจับมันให้ได้ เรามีจำนวนแค่นี้จะสู้ไหมสู้สู้สู้ งั้นลุย ลุยเลยเราต้องฆ่าไอ้พวกนี้ให้ได้จัดการมันเลยทุกคนสู้มันนี่นี่จัดการช้างเร็วทุกคนไอ้ช้างข้างนี่ช้างแมมมอธเร็วเย่ เราจับมันเป็นลูกน้องได้แล้ว เฮ้ยไอ้พวกชนเผ่าโซโครกวันนี้ฉันจะมาล้างบางพวกแกพวกแกไม่สมควรมีชีวิตอยู่ เฮ้ยพระราชาแกดูถูกเรามากเกินไปแล้วนะเดี๋ยวโดน ลุยเลยทุกคน ทุกคนไม่นะมันโหดมากมันโหดเกิน เราสู้ไม่ได้ พระเจ้าโอ้ไม่นะ ไม่ โอ้พระเจ้าช่วยด้วยโอ้ไม่ ขี้แตกตาย คอสได้โปรดช่วยเราด้วยเถอะนะครับ คือพวกเราก็เหลือไม่กี่คนแล้วครับท่านซานตาคลอสช่วยเราด้วยไอ้พวกนั้นมันลุกลานเราอะ แม้เราจะมีช้างมีกวางช่วยแล้วแต่สู้ไม่ได้เลย โอ้ยโอเคได้ฉันจะช่วยก็ได้นะพวกนายนะ ถ้าท่านซานตาคลอสต้องการอะไรพวกเราจะทำให้ทุกอย่างเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันช่วยเองฉันมีกองทัพอยู่ ขอบใจมากเลยนะครับท่านซานตาคลอส ขอบคุณมากเลยนะครับที่นำกองทัพของท่านมาช่วยเรา นี่แค่ส่วนหนึ่งของกองทัพฉันนะจริงๆเลยอีกนี่เนี่ย โอ้แต่ดูเหมือนพวกนายก็เหลือน้อยจริงๆด้วยนะช้างนายเหรอคือเราต้องเอามันไปรักษาก่อนมันไม่ไหวจริงๆครับท่านซานตาคลอส อะไร หรอกนะ เรารีบเดินทางไปหาไอ้พวกพระราชาเถอะนะเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้พวกนายเองนะโอเคไหม เฮ้ยนี่พวกแกไม่เข็ดเหรอเอาพวกซานตาคลอสแล้วพวกชาวนาโง่ๆมาช่วยเหรอเฮ้ออ่อนแอสิ้นดี จัดการเลยเจ้ากองทัพของฉันแน่จริงก็เข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาไม่ จัดการมันเลยทุกคน อย่าลุยสู้มัน ไม่นะซานตาคลอสจะไม่ไหวกันเลย มันแข็งแกร่งเกินไปทุกคน สู้มันไม่นะอู้ไม่ไม่ไม่กอดโอ้ไม่กอดโอ้ไม่นะจะเป็นหอคนซ้ายแล้วไม่ ฮ่าโอหังจริงๆพวกแกน่ะ เป็นจอสิ้นดีฮ่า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  เลยโปรดเทพเจ้ามังกรทุกคนน่ะตายกันหมดแล้ว เหลือก็ไม่กี่คนคนที่รอดก็โดนจับเป็นทาสได้โปรดช่วยข้าด้วยข้าชาแมนผู้นี้สู้อะไรไม่ได้เลยได้โปรดท่านเทพเจ้ามังกรถ้าท่านมีอยู่จริงได้โปรดมาช่วยข้าด้วยเถิด ได้ข้าจะช่วยเจ้าเอง ท่านไม่อยู่จริงเหรอเนี่ย ข้าเห็นทุกวันเจ้าทำการไหว้บูชาข้ามาโดยตลอด ข้าจะตอบแทนเจ้าโดย ข้าจะนำพากองทัพของข้าไปจัดการไอ้พวกพระราชา อันแสนเห็นแก่ตัวพวกนั้นเอง ขอบใจท่านมากเลยนะครับ ท่านเทพมังกร ถ้าข้าไม่มีท่านคงแพ้แน่เลย แต่ก็ไม่รู้นะว่าข้าจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะขนาดกองทัพพวกนายสองกองทัพนั้นลุมกองทัพพระราชา ยังสู้ไม่ไหวเลยเนี่ยนะข้าอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมจะใช้พลังที่สามารถฟื้นคนตายมาได้ช่วยท่านเอง โอเคได้ข้าจะลองดูแล้วกันนะ เจ้าชาแมน อะไรกันเนี่ยมังกรมีอยู่จริงเหรอฮะ แล้วเก่งนักหนาหรือไงฮะ โอ้โห ดูกองทัพพวกแกสิ เดี๋ยวฉันจะจับพวกแกมาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยไอ้เจ้าพวกมังกรแล้วก็ช้างน่ะ <laughs> โอ้โห แล้วมาดูการจัดกองทัพมันโคตรทุเรศเลย ข้าจะช่วยมากที่สุดเท่าที่ข้าทำได้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับท่านมังกร ทุกคน ลุย อย่าลุยมันเลยทุกคน สู้มันค่ายพระราชานี่เลย เออ my god ไม่จริง เร็วหลังจากนั้นฆ่าพวกมันต่อเลย โอ้ my god จัดการมัน พวกนักกล้ามโอ้โหนักกล้าม ว่าการแม่งเลยเราคือนักกล้ามนี่แน่นี่ลิงจ่อรอจริง